โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแกะพัสดุนะคะ จากร้านน้องคนนี้อ้าวไปไหนแล้วชื่อร้าน สักจุด นี่นี่นี่มาจากร้านนี้ <laughs> ถลอกไปหมดละ โอเค ก็มาดูกันนะคะว่าพี่สั่งอะไรไปอย่างแรกก็เป็นคัตเตอร์เลย โอเค เราก็จะมากรีดกันก่อนนะ ชึบชึบชึบอันนี้ก็คือกรีดไปกลัวโดนของเนี่ยประเด็น เพราะว่าไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องในการแกะรีวิวแกะพัสดุนะคะ วันนี้ก็ใช้แบบว่า โอเค แป๊บนึงนะ ขอแกะก่อน จะโดนของไหมนะจะโดนของไหมนะโอเค มาหนึ่งสองสามชึบชึบก็จะเป็นน้องอันนี้ Shopkins นะคะ ทุกคนก็เยอะมากๆเลย เดี๋ยวอันนี้ก็คือเดี๋ยวเขาจะมาใส่ถุงอีกทีนึงนะ อ่ะ ประมาณนี้ น้องน่ารักนะคะทุกคน นี่ ใครที่ชอบเอาไปเพ้นท์นี่ก็แนะนำเลยนะ เพราะว่าน้องก็คือบางตัวสีลอกเยอะ บางตัวสีลอกน้อยนะคะ ก็ของคนไม่ซีเรียสเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย ก็นี่ ชึบชึบชึบน้องก็คือเรียงมาแบบน่ารักนะคะทุกคน เรียงมาดีมากๆแม่ อ่ะ โอเค โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป เขาเรียกอะไรนะ ไปใส่ถุงเนาะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย